รักก้อนแคบเนี่ยชีวิตกลางเนี่ยวันเรทั้งใบไม่มีแรงโน้มถ่วงชั่วขณนมันไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำทุกกอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องยุดม,มองเธออย่งไม่มีเงื่อนไปทุกๆเส็นทีแต่เป็นเวลาที่น,าน,าน้นๆเร็วได้ only ก้เพราะเธอเท่านั้นที่ต้องการาเธอเปลี่ยนทุกฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกา เวลาที่สายตาเธอที่หยุดเวลาที่หยุดเวลาที่สายตาไม่ต้องมึงข่มแววกับแสงวันที่จะหยุดเวลาห,ลหมดแสงจนเดินสุดเมื่อตอนที่หยุดละหันมาไม่ว่าเป็นใครก็หันตาเธอทำให้โลกสั้นไหวมือนชาลงทุกอย่างดูเหมือนจะสดใสว่าตอนที่เธอทำหน้างงช่บอกหน่อยทำไมเธอถึงดูดี Tell me what you want อยู่ตรงนี้อยากปไปไหนลยเธออาจไม่รู้เธออาจไม่รู้ว่าใครก็ชอบเธออ l l you g ก t t ธอ o you ยู่ t ก do แค่มองรอบเธอกิใจมันชอบเลยเดยอดเปลี่ยวไปมันสายลมแล้เธอจะรู้ตัวมันไห่ความใจจะหลายคนหมือลบทั้งใบไม่มีแยนุ่มทนชัว่วขนาดนัั้ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวชวตรงยุบมองเธออย่งไม่มีงเงินไข้แค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่นานเดียได้ only one แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการ เธอเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาที่ยุดเวลาที่สายตาเธอที่ยุดเวลาที่ยุดเวลาที่สายตาเธอท่ช่วยเลือแต่พาทางเธอ่างฟ้ินเธอทำให้ฉันมันอยู่ในฝันจนแทบลืมเวลาตื่นอยากจะลองหลับตาแต่ธได้มองกลับมามันคลับคลายคลับคลายแล้วเจอกตเินรับลาไม่ได้ยินคนพูดเลยเธอทำตัวให้ฉันเป็นได้แค่คนที่เธอไม่เคยไปจำ มันเวทมนต์ีสักแค่รับแม่ิีอย่าเล่นคนไม่เคอย่าสิทอยู่ที่ไหนและเล็กนี่แฮปปีไม่รู้จะหนีคุณกระับถ้าตื่นขึ้นมาในพรุ่งนี้ทั้งโลกนันมีแร่สองเรามันที่ในฝันเอาไว้เธอคงไม่เข้าใจมันอาจจะมีสักวันไม่ว่าจะนานเท่าไหร่เเราทั้งใบไม่มีแรโน้มถล่มชั่วขณะมันไม่มีอะไรที่ต้องห่เธอทำให้ทุกอยาเคลื่อนไว้องยกมองเธ่ไม่มีงืนไขเพียง่เยาทีได้เปนเลาที่เล ควรแค่เธอเท่านั้นที่ต้องการกะเพียง